สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราเลิกเรียนแล้ว แล้วกำลังจะไปเวทิงกันนะคะ ไปเก็บผักเสี้ยนค่ะ
ไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งกันนะคะ วันนี้มีเพื่อนสาวมาจาก Woher kommst du?
เม็กซิโก
เม็กซิโก เป็นสาวเม็กซิกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนสาวไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าผักเสี้ยนฝรั่งของที่นี่จะเป็นยังไง แล้วก็จะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เสร็จเราก็จะไปทานส้มตำกันที่บ้านของคุณเพื่อนนิดนะคะ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ Geht's los! Let's go!
รอดูวิดีโอ
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาลงที่สถานีรถไฟเวททิงเกนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวตามคุณเพื่อนไปนะคะว่าคุณเพื่อนจะพาเราไปเก็บที่ไหนนะคะ What are you doing?
ผักชีล้อไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จัก
มีผักชีล้อไหมคะใครรู้จัก
เออ เห็นเขาพูดกันเหมือนกันนะ คนไทยหลาย ๆ คนแต่เราไม่รู้จักอ่ะ Magst du? โอเค Oh, schön. <laughs> เดินไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะไปถึงป่าที่จะเก็บต้นผักเสี้ยนของเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงที่ป่าที่เราจะ ทำการ เก็บ ต้นผักเสี้ยนฝรั่งของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไง
มาถึงแล้วนะคะ ป่าผักเสี้ยนค่ะ ป่าผักเสี้ยน อันนี้ผักเสี้ยนหมดเลยนะคะ
ระวัง นี่นะคะทุกคน ไกด์กิตติมศักดิ์ของเราได้พามาแล้วนะคะ
อุ้ยเขากำลังจะเป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ตอน
แล้วก็เอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะ
แต่ว่าเรายังเก็บได้ไหมได้นะ
ยังเก็บได้
จะเก็บไหมอ่ะ
เก็บเลยสิ
เขาคิดว่าการดองของเขามันไม่ประสบความสำเร็จ
แกต้องดองแบบที่เขาบอกอะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สวน ผักเสี้ยนฝรั่งของเราแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนนิดกำลังขมักเขม้นในการเก็บมากเลย หุยตรงนี้ยอดอ่อนมากเลยนิดมากินตรง
เลยเก็บเลย เดี๋ยวนะ
เก็บตรงนี้ มาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ หุย เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่พุ่มนี้พุ่มนี้
โอเค
พุ่มนี้แบบอ่อนมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาไปดองกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ผักเสี้ยนฝรั่งดองของเรา จะเป็นยังไงนะคะหุยดูเสียง ฟังเสียงนิดเก็บ
กรอบมากเลยค่ะ อ่อนๆนะคะ เราจะไม่เก็บถึงข้างล่างนะคะ เพราะว่า เราเอาแต่อันอ่อนๆ
หุยเสียงเก็บแบบสุดยอดมากเลยอะ
Hello.
You can carry it for me, Katia.
<laughs> I can. <laughs> I can help you. Yeah.
โอ้ยมันแบบ มันสวยมากเลยค่ะทุกคน ชอบอ่ะชอบตอนเด็ดอ่ะมันแบบ <laughs> มันแบบเด็ดได้แบบอ่อนมาก
เดี๋ยวอร่อยให้เขากินด้วย
<laughs>
โอเค
You want to go there ไหม โน่นตรงนู้น
Yeah, I wanna go there.
แล้วก็
Okay, you have
Ah, you will go there?
You still recording คะ
Yeah. <laughs> Sorry. You have to do a happy face.
เอาอันนี้ออกไหม
นี่นะคะทุกคน เป็นต้นผักเสี้ยนฝรั่งของเรานะคะ
Wow.
เดี๋ยวเราจะลองเอาไปดองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินได้ไม่ได้
<laughs>
นี่นะคะคือ
ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ
ผัก ของเราสองคนนะคะ เวลาเด็ดมันแบบมันอ่อนมากเลยค่ะ ทุกคนเด็ดเสียงดังเปาะแปะเปาะแปะ
นี่นะคะ มันจะอ่อนๆนะคะ ฟังนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองกันนะคะ ทุกคน
เอาพอแล้ว
ขอเอาอีกกำหนึ่ง นี่นะคะ เอาอีกกำหนึ่ง เดี๋ยวจะลองไปทำอันแรกก่อน ได้แล้วค่ะหนึ่งถุง ให้เพื่อนสาวถ่ายให้นะคะ อุ้ยตรงนี้มันเยอะมากเลยอันนี้
ใช่
ตรงนี้มันต้นใหญ่ด้วย
เห็นไหมรอยเขาเก็บกันนะ
โอ้ อุ้ยมัน เราคิดว่าเราน่าจะพอแล้วแหละ แต่เรายังแบบ
แต่ยังสนุกกับการป๊อปๆของมัน
ใช่
เสียง
จริงๆไม่ได้อยากได้เยอะนะ แต่แบบพอเด็ดแล้วมันแบบเปาะแปะเปาะแปะมันดูแบบ ไอ้นี่มากเลยมันดูสนุกมากเลยอ่ะ
สนุกสนาน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถึงเวลาละคิดว่าน่าจะพอละ ดูดิ ดูดิ ปากบอกพอละ
น่าจะพอแล้ว
ปากบอกพอแต่มือนี่ยังเด็ดอยู่ โอเค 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 พอละ
โอเค
พอของ
พอแล้ว พอแล้ว ดูคนพอ นะคะ
I always say, okay, that is enough, enough. And then I just take, okay, a little bit more because this one is,
One more, one more.
yeah, one more, one more, because this one is beautiful. And this one is also beautiful. Just one more. And I take this one, this one more. It's really beautiful. I like it. It's so beautiful. So this one is one more. Okay. I think I have to be finished now. Otherwise, we will take it so much more.
โอเค
Good.
You are not too much down, I think.
โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็เก็บผักเสี้ยนฝรั่งของเราได้ พอแล้วนะคะ
เมื่อกี้ล้มคอแล้วด้วยนะคะ
<laughs> ล้มลุกคลุกคลานกันไปนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้ว แล้วก็ก่อน กลับบ้านเราก็จะไปเติมพลังให้กับท้องเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อที่บ้านของคุณเพื่อนนิดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะไปทำอะไรกินกัน Let's go home กลับบ้านกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่บ้านของเพื่อนนิดแล้วนะคะ เจ้าบ้านคะ
ฮัลโหล
Say hi หน่อย
เขาหิว
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านของเพื่อนนิดแล้ว เราก็ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาทำอาหารกินกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอาหารของเราวันนี้จะเป็นอะไรนะคะ ว้าว
แล้วทำไมไม่ตั้งอันนี้ที่นู่น นี่เอาไปตั้งตรงนู้นเลย
นี่นะคะ เรามีเป็น Welcome drink นะคะ จากเพื่อนนิดค่ะ ขวดสวยงามมากเลย เดี๋ยวมาทาน Welcome drink ด้วยกันนะคะ ได้เวลานะคะทุกคน แต่ละคนคอแห้งกันแล้วนะคะ ได้เวลาดื่มน้ำค่ะ เปิดแล้วนะ
Actually, bitte.
One, two. I hope it's not like fog up.
อ่ะ เดินมาเร็ว
Huh?
ก่อน Cheers. Welcome.
Thank you.
Thank you so much for
Salute.
Subo Salute.
Cheers. It's for our finish.
และตอนนี้นะคะทุกคน อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ถึงเวลา Picture Time ค่ะ <laughs> เจ้าบ้านก็ Picture Time นะคะ อันนี้นะคะ ส้มตำของ คุณเพื่อนคาเทียนะคะ กินเผ็ดไม่ได้ ทานเผ็ดไม่ได้เราก็เลยเป็นส้มตำของเด็กน้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำของเปิ้ลกับนิดนะคะ ดูสวยงาม มีไก่ทอดด้วย แล้วก็มีผักนะคะ ได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะ เติมเต็มพลังงานที่ใช้ไปสำหรับวันนี้ เอ็นกัวเจอร์มิตนัน
พักแล้วนะคะไม่เก่ง
เชิญค่ะ ทานได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ จบกับ อาหารตอนเย็นของเรานะคะ กะว่าจะทานอาหารกลางวันกัน แต่ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นอาหารเย็นแล้ว Wie viel Uhr ist es?
5:30.
5:30 5:30แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ แทนที่จะทานเป็นอาหารกลางวันนะคะ กลายเป็นอาหารเย็นแทน ก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะ ชอบวิดีโอที่เราไปทำมาวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิดีโอหน้า เราจะมีอะไรเราก็จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตไปทานข้าว แล้วก็ say goodbye กับทุกคนค่ะ Sag mal Tschüss. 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 Tschüss.
Auf Wiedersehen.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน It's not a
Ah, it's coming
It's a video.
video.
<laughs>
Regards.